วันนี้ก็จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเที่ยววัดไตรสามัคคีนะครับ ที่ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษและก็เขตอีสานใต้นะครับ ของภาคอีสานเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ไปเที่ยวกันครับ ตั้งแต่ทางเข้าวัดเลยนะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับ นี้ นักท่องเที่ยวก็มากราบไหว้ขอพรนะครับผม ถือว่าเยอะนะครับ วันนี้ก็มาสามรถทัวร์แล้วนะครับผม ตั้งแต่ตอนเช้ามานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับผม ก็ภายในวัดก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับสามต้นนะครับต้องเป็นต้นก้ามปูนะครับผม ถือว่าร่มรื่นมากนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อยู่ที่นี่ไม่ร้อน บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้า ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับผม ครับ ก็โซนด้านนอกก็จะมีหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนนะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ภายในโซนด้านนอกศาลานะครับผม ครับก็จะมีหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงนักท่องเที่ยวก็ นั่งนะครับพักผ่อนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันร่มรื่นนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุนนะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับโซนด้านนอกนะครับ ก็ไปด้านในนะครับโซนด้านในนะครับ ไป ไปเลยนะครับผม ครับ โซนด้านในก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพร ครับ ตั้งตะงา อยู่ที่หน้าศาลานะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ อยู่ที่ ตำบลโดดนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผม บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ นะครับ ภายในวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปดูลานพญานาคนะครับ เกาะนาคานะครับไป ก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับ เกาะนาคาก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในวัดนี่แหละครับ ติดกัน แต่ว่าอยู่คนละมุมแค่นั้นเอง ครับภายในวัดก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นนะครับผม ร่มรื่นมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะนาคานะครับ ให้พวกเราได้กราบไหว้ขอพรนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นคลองใหญ่นะครับทางวัด จัดสร้างขึ้นนะครับผม บรรยากาศภายในวัดก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับผม นี่ครับ ถือว่าสวยงามนะครับผม ครับด้านนี้ก็จะเป็นเกาะนาคานะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ไป ดูกันนะครับข้างใน ก็จะมีน้ำพุนะครับ ให้เรา ได้ดูกัน น้ำใสมากนะครับ นี่ก็จะเป็น พญานาคนะครับที่สร้างขึ้นใหม่นะครับผม นักท่องเที่ยวก็เดินทางมานะครับ ท่องเที่ยวนะครับผม
สวยถ่ายเดียว รูปจะถ่าย เราจะอยู่ไหน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ฝั่งเกาะนาคานะครับผม
ย้อนไหมย้อนแสงไหม
นี่นะครับผม น้ำใสมากนะครับ น้ำใสมากนะครับผม ครับน้ำใสมาก มีปลาด้วยนะครับผม อันนี้บรรยากาศภายใน นะครับ เกาะนาคานะครับผม ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ เป็นประติมากรรมนะครับ ที่ทางวัดได้สร้างขึ้นนะครับ นี่นะครับ
อืม
นี่ก็จะเป็น นี่ครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้ได้ใช่สิ โยนเหรียญเหรอ
ครับปกติเสาร์อาทิตย์นี่จะบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีที่จอดนะครับ ถ้ามาช้านะครับมีที่จอดรถอันนี้เป็นนี่ ผมมาก็เป็นวัน พฤหัสนะครับพฤหัสนะครับไม่ชันอยู่ ที่มาทำเป็นวัด ที่พญาหญิงนะครับนี่ครับถือว่าสวยงามมากครับ ครับผม เที่ยวก็ไปถ่ายรูปนะทุกคนนะครับ สวยมากครับผม สวยทุกมุมนะครับผม บอกเลยว่าสวยทุกมุมอยู่ที่วัดไตรสามัคคีนะครับ ครับ ไปตัดบนกัน นี่เป็นโซนด้านบนครับที่ท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปมากราบไหว้ขอครับ สวยงามครับสวยงามมากนะครับผม นี่จะอีกมุมนะครับเป็นที่ใสนะครับบอกได้ว่าเป็นมุมที่ใสสมควรนะครับ ต้องต่อเดินทางมาเลยนะผมไม่ขาดสายครับก็ทางเลยนี่ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางนึงครับ ครับ สวยมากครับท่องเที่ยวก็ดังเรื่อยๆนะครับกราบไหว้ขอพรครับ น้องๆนักเรียนก็ คุณครูก็มานี่ก็ทางจากอำนาจเจริญครับ เพื่อที่จะมาเที่ยวอยู่ที่วัดไตรนะครับ ครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ แล้วต้องก็ถ่ายรูปกันนะครับผม บรรยากาศภายในวัดก็ประมาณนี้นะครับผมเที่ยวก็มาไม่ขาดสายนะครับ ขาดสายนะครับจะมีต้นกล้าปูสามต้นครับให้ร่มเงาครับ นี่ภายในวัดนะครับร่มรื่นนะครับเย็นสบายครับผม นะครับ นะครับท่องเที่ยวเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะเที่ยวชมกราบไหว้ขอพรนะครับ อยู่ที่วัดไตรสามัคคีครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้อง ครับ บรรยากาศด้านบนนะชั้นสองพูดได้นะครับชั้นสอง ตรงนี้ก่อนนะครับเรานะครับ ก็จะมาถ่ายรูปครับตรงนี้บรรยากาศก็ว่างามมากครับผม สวยงามมาก ครับ ดูตรงนี้นะครับสวยงามมากครับเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ตลอดครับ ให้ผ่านได้ผ่านก็ขอเชิญนะครับมาเที่ยวได้นะครับกราบไหว้ขออยู่ที่วัดไตรสามัคคีนะครับตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับผมก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองบุญนะครับ ก็จะมีหลวงปู่สวงนะครับ กับหลวงปู่หมุนนะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ภายในศาลาด้านนอกนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นโซนด้านในของวัดไตรสามัคคีนะครับผม อ่ามี หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เรากราบไหว้นะครับ อยู่ด้านในศาลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำด้านในนะครับผม ก็ญาติโยมท่านไหนนะครับ ที่เดินทางมานะครับ ก็ ให้มากราบไหว้นะครับ อยู่โซนด้านในนะครับผม โซนด้านในศาลานะครับ ก็ถือว่า อ่า เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมขออย่างใดได้อย่างนั้นนะครับ ผม ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ผม ครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านในนะครับ เป็นถ้ำนะครับ ผมของวัดไตรสามัคคีนะครับ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผม ครับอีกถ้ำนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ กายมนุษย์นะครับ ผม ให้พวกเราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ ใครที่มาขอนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ท่านก็เอา ทองคำนะครับ มาถวายนะครับ นี่ครับท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะครับ ผม ก็หลายคนที่มาขอพรนะครับ ได้ รับกลับไปก็จะ เอาทองนะครับ ที่บนบานศาลกล่าวไว้นะครับ กลับมาถวายเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผม ครับ ครับส่วนโซนด้านนี้นะครับ หน้าถ้ำนะครับ ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ กายักษ์นะครับผม ให้พวกเราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ นักท่องเที่ยวนี่นะครับ หลาย ๆ ท่านก็มาขอพรกันนะครับ ครับภายในวัดนะครับผม ก็เดินทางมาหลายจังหวัดนะครับ มาขอพรนะครับ วันนี้ก็ สามรถทัวร์แล้วนะครับ ตอนเช้านะครับผม มาขอพรขอโชคขอลาภนะครับผม ครับส่วนนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านหน้าศาลาเลยนะครับ ผมให้พวกเราได้กราบไหว้ขอพรเหมือนกันนะครับ นะครับ อย่างสวยงามนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ ครับสถานที่ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ มีร่ม นะครับ ให้พวกเราได้ หลบแดดหลบฝนได้นะครับ ผมภายในศาลานี้นะครับ ก็ถือว่า มาไหว้พระก็ไม่ตากแดดนะครับ ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับครับ อย่างสวยงามนะครับ พี่น้องนะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ผมมากราบไหว้ขอพรนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษในเขตอีสานใต้ก็ว่าได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นทางไปเข้าห้องน้ำนะครับ ถือว่าทำไว้อย่างสวยงามนะครับ ไว้ให้คนได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ครับ ถือว่าทางเข้านะครับ สวยงามมากนะครับ ผมเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ นี่นะครับ ผม ให้พวกเราได้ถ่ายรูปนะครับ อีกมุมหนึ่งครับ ครับช่างก็กำลังทำอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม